มาแล้วครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ครับของอ่าว <coughs> เสียงนิ่มๆเลยครับ รถเดิมๆเนาะ เพิ่งออกมาใหม่ๆครับบางช่วงลงหน้าบางหันเนี่ย น่าจะเป็นโลซีนะครับ ปั่นนี่ ใบใหม่ๆก็มุนดีแล้วแล้วครับนี่ ปั่นต่ออ้อยนี่ โอ้แดดแห้งครับ หลังจากที่พายุออกไปแล้ว โอ้มุนดีครับคุณนะ แขวละเอียด แขวมันเต็มครับ ปั่นละเอียดดี รอบเดียวก็น่าจะได้เลยล่ะเนี่ย ของผมแขวมันเบิดครับ ผมก็เลยบ่อยากเอามาปั่นเพราะว่ามัน ย้านมันบ่มุนให้เพิ่นเนาะก็พอได้อยู่ครับเว้าพื้นก็ได้ วันนี้ว่างหันก็มีคนโทรเข้ามาครับว่าให้ผมไปไถผานหกแล้วก็ให้ผมปั่นนำ มันก็คือสิบ่ทันกันกับเพิ่นล่ะครับ เพราะว่าผม มีมีอีกเจ้าหนึ่งมารอไถผานสามอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นสิให้ไถมื้อใดหั้นล่ะ ย้านแต่เพิ่นให้ไถต่อกันนะครับ อ่าวนี่เพิ่นก็ เพิ่นก็สิไปปลูกของเพิ่นล่ะครับ เพิ่นว่ารับแปลงสุดท้ายแล้วมั้งนี่ เพิ่นปั่นของเพิ่นแล้วเพิ่นเลยนำออกมาครับ เพิ่นก็สิไปปลูกคือกัน ก็น่าจะได้ไปปั่นเองล่ะครับ หรือใดเบิ่งก่อน ไถผานหกครับ ไถผานหก งานของผม เสียงนิ่มครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นี่ อีกคันหนึ่งผู้เพิ่นรับงานเพิ่นไปปลูกเนาะครับ ขึ้นหางปลูกอ้อยเนาะครับ น่าจะบ่ได้ลงเลยล่ะบัดนี้จนแล้วพู้นล่ะครับ ถ้ามีงานเตรียมดินงานหยังเพิ่นก็สิ โทรมาหาผมล่ะมั้งครับ ให้ผมไปเฮ็ดแล่นแทน เพราะว่าผมบ่มีเครื่องปลูกเนาะ ผมบ่มีเครื่องปลูก เบิ่งใกล้ใกล้ คราวเดียวครับ คราวเดียวแล้วครับนี่ เหลืออีกบ่กี่รอบครับนี่เบิ่งแหน่สิสุดแล้วนี่ เครื่องปั่นมันกว้างเนาะ ถ้างานนอกแบบนี้ก็น่าจะสามร้อยห้าสิบครับ ผู้หนึ่งปั่นผู้หนึ่งไถนี่ นอกจากสิเหมาใส่กันครับ เหมาใส่กันก็สิได้อยู่สามร้อยครับ ถ้าผู้อื่นไถไว้เราไปปั่นนี่เราก็คิดสามร้อยห้าสิบครับ ประมาณนี้ล่ะ งานผานสามผมก็ไสล่ะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งก่อน งานที่สองนี่ก็เราก็ได้สี่ สามสี่รอบครับ สามสี่รอบ ก็สิเป็นอีกโดนเติบแล้วครับ อีกสองชั่วโมงสามชั่วโมงพู้นล่ะคือจั่งสิแล้วนี่ กว่าจะได้เนาะครับไถผานสามก็ได้ บ่ตกไร่ละชั่วโมงพู้นบ่ครับ ผานสาม ไถไร่ละห้าร้อยครับ ปีกายสี่ร้อยห้าสิบครับ ปีนี้ขอขึ้น ขอขึ้นก็จักสิได้ส่ำใดล่ะครับ ก็เขาเจ้าก็ว่ามันอยากหนักอยู่ เจ้าของไร่ก็ดาย เจ้าของรถก็หนักคือกันเนาะครับ ก็หม้องใดมันหลายก็ลดให้เขาเจ้านำล่ะครับ ห้าร้อยก็ดาย เฮ็ดไป โอ้ ใบใหม่ใหม่ตีดินดีคักวะ ผมก็สิไปเปลี่ยนไว้ล่ะครับ เพราะว่าอีก เกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็สิได้ไถบักถั่วดินล่ะครับ ไถปลูกบักถั่วดินหน้าแล้งล่ะครับ นำไร่นา ก็สิได้เข้างานปั่น ผมก็สิได้เปลี่ยนไว้คือกันล่ะครับ ใช้ของอิหยังดีครับ ใบโรตารี่นี่ แนะนำแหน่เด้อครับ ของยี่ห้อใดผม ผมคิดไว้ผมว่าสิไปเอาตราช้างคือเก่าครับ เอาตราช้างของศูนย์เลยครับ บ่เอาของเทียบ เอาของแท้จากศูนย์นะ ผมรู้สึกว่ามันได้โดนอยู่ครับ ชุดที่ใช้อยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้สองปีกว่าอยู่ครับ ไล่ไล่เป็นปีบ่ได้ดอกครับ มันต้องไล่เป็นหน้างานครับ โอ้มันได้มันได้หลายไร่อีหลีครับ ปั่นนี่ ของตาช้างมานำจากศูนย์นี่ครับ บ่สึกง่ายครับ ถือว่าได้โดนอยู่ครับ ได้หลายไร่อยู่ บ้านผมแฮ่งปั่นสองรอบเนาะครับ แต่ว่านี่บ่รู้ว่าเพิ่นสิปั่นให้จักรอบเนาะครับบ่ได้คุยกันบ่ทันคุยกันอยู่ เอาคลิปสิยาวเนาะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ผมก็สิไถของผมคือกัน เดี๋ยวมันสิหิวข้าวครับบ่ได้ห่อข้าวมานำครับแปลงนี้ หว่านบ่หลาย เอาเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ